สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูเมย์ก็มีนิทานวาดไปเล่าไปมาฝากค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เด็กๆต้องทำยังไงคะ ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจดู โอเคไหมคะ เด็กๆต้องตั้งใจฟัง การละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีต้นไม้ใหญ่อยู่ในป่าแห่งหนึ่ง เด็กๆมาดูกันนะคะ ว่าต้นไม้ใหญ่ต้นนี้มันอยู่ในป่าแล้วมีลักษณะเป็นยังไงต่อไป นะคะ มีต้นไม้ใหญ่อยู่แห่งหนึ่งนะคะ และมีเจ้างูสีแดง อาศัยอยู่หนึ่งตัวนะคะ ต้นไม้ใหญ่ตัวนี้ก็จะมีเจ้างูสีแดงอาศัยอยู่หนึ่งตัว อยู่มาวันหนึ่ง เกิดลมพายุพัดอย่างรุนแรง ทำให้เจ้างูสีเขียวไม่มีที่อยู่อาศัย จึงได้หลบหนีมาอยู่บนต้นไม้ใหญ่ต้นนี้กับเจ้างูสีแดง คราวนี้นะคะเด็กๆ ก็มีงูสีเขียว มาอยู่กับเจ้างูสีแดงด้วย แสดงว่าต้นไม้ใหญ่ต้นนี้มีงูกี่ตัวคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์ถามเด็กๆนะ เมื่อเจ้างูสีเขียวอาศัยอยู่กับเจ้างูสีแดงบนต้นไม้ใหญ่ต้นนี้แล้ว ก็เลยทำให้เจ้างูสีแดงเกิดความไม่พอใจ ทำให้ทะเลาะกันเสียงดังมากๆ เมื่อเทวดาได้ยิน เจ้างูสีแดงและเจ้างูสีเขียวทะเลาะกัน เจ้าเทวดาก็เลยปรากฏกายขึ้นมา ปิ้ง แล้วบอกว่า นี่ พวกเจ้าทะเลาะกัน เอาอย่างนี้ดีกว่าไหม ข้าจะเสกต้นไม้ใหญ่ ให้กับเจ้างูเขียวได้อยู่อาศัยอีกหนึ่งต้น ไปดูกันนะคะ เจ้างูสีเขียวก็จะมีต้นไม้ใหญ่เป็นที่อยู่อาศัยแล้วนะคะ ชืด โอ้โห ต้นไม้ใหญ่ของเจ้างูเขียวใหญ่มากเลย เมื่อเจ้างูสีแดงเห็นว่าเจ้างูสีเขียวได้ที่อยู่ใหม่ ก็เกิดความอิจฉาน้อยใจ บ่นพูดว่า เฮ้อ เทวดารักแต่เจ้างูสีเขียว ไม่เห็นรักข้าบ้างเลย เทวดาก็บอกกับเจ้างูสีแดงว่า นี่ เจ้างูสีแดง เอาอย่างนี้นะ ถ้าข้าเสกบ้านให้เจ้าแล้ว เจ้าจะต้องอยู่ด้วยกัน ไม่ทะเลาะกัน อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ตกลงไหม เจ้างูสีแดง ก็เลยตอบว่า โอเคโอเค ฉันตกลงว่าฉันจะไม่ทะเลาะกับเจ้างูสีเขียวอีกแล้ว ดังนั้นเจ้าเทวดาก็เสกต้นไม้ใหญ่ ให้เจ้างูสีแดง อีกหนึ่งต้นได้อยู่อาศัย เรามาดูกันเลยค่ะ เจ้างูสีแดงก็ได้ต้นไม้ใหญ่เช่นกันนะคะเด็กๆ นี่ต้นไม้ใหญ่ของเจ้างูสีแดงก็ใหญ่มากเลยนะคะ ดังนั้นเจ้างูสีเขียวและเจ้างูสีแดงก็อาศัยอยู่บนต้นไม้ใหญ่ด้วยกันอย่างมีความสุข โอ้แต่อยู่มาวันหนึ่ง ก็เกิดมีพายุฝนเทลงมาอย่างหนัก พัดเอาสิ่งของกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลย เมื่อพายุสงบลง เจ้างูสีแดงกับเจ้างูสีเขียวก็ไปเก็บก้อนหิน เอามาประดับตกแต่งบ้านของตัวเองให้สวยงาม เห็นไหมคะ โอ้โห เก่งจังเลยเจ้างูสองตัวเนี่ย ออกไปเก็บก้อนหิน ไปเก็บกิ่งไม้ ต้นไม้นะคะ ไปเก็บกิ่งไม้มาตกแต่งบ้านของตัวเอง และทางเข้าบ้านนะคะ ให้สวยงาม เทวดาก็มาเห็น แล้วก็สงสัยว่ารักกันจริงๆแน่ๆเลย เจ้าเทวดาก็เลยเสกส้ม ให้กับเจ้างูสีแดงหนึ่งผล ปิ้ง โอ้ย ปิ้ง เจ้างูสีแดงได้ส้มแล้วหนึ่งผล แล้วก็เสกส้มให้กับเจ้างูสีเขียวด้วยอีกหนึ่งผล ปิ้ง โอ้โห ทั้งเจ้างูสีแดงและเจ้างูสีเขียวได้ส้มคนละหนึ่งผล แล้วเจ้าเทวดาก็อวยพรให้เจ้างูสีแดงและเจ้างูสีเขียวอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และเจ้าเทวดาก็บอกว่า เอาอย่างนี้ดีกว่านะ ถ้าเจ้าทั้งสองรักกันจริงๆ เราก็จะเสกเพื่อนใหม่ให้กับเจ้า เอ๊ะ เด็กๆเห็นไหมลูกช่วยคุณครูเมย์ตอบหน่อยค่ะ มีใครตอบได้หรือยังเอ่ย ว่าเพื่อนใหม่ของเจ้างูสีแดงและเจ้างูสีเขียวก็คือ ช้างนั่นเองใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองเลย
ค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ นิทานวาดไปเล่าไปที่คุณครูเมย์นำมาฝากวันนี้สนุกไหมเอ่ย มีเด็กๆหลายๆคนตอบคุณครูเมย์ได้ใช่ไหมคะว่าเพื่อนใหม่ของเจ้างูสีแดงและเจ้างูสีเขียว เป็นอะไรเอ่ย เป็นอะไรคะ เป็นช้างเก่งมากเลยค่ะ เอ๊ะ แล้วในนิทานเนี่ยมีงูกี่ตัวลูก ในนิทานมีงูกี่ตัวคะ มีงูสองตัวใช่ไหมคะหนึ่ง สองใช่ไหมลูก เก่งมากเลย แล้วงูในนิทานมีสีอะไรบ้าง ติ๊กตอก ติ๊กตอก ตอบได้ไหมคะ งูในนิทานของคุณครูเมย์มีสีอะไรเอ่ย สีแดง เก่งมากเลยค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งสีคือสีอะไรเอ่ย สีเขียวใช่ไหมคะ รวมแล้วมีงูสองตัว เห็นไหมคะเด็กๆ เด็กๆตั้งใจฟังใช่ไหมลูก สามารถตอบคุณครูเมย์ได้ใช่ไหมคะ เก่งมากเลย สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเมย์ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ